สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงพื้นที่ของครัวเรือนนะครับที่ได้สมัครเข้าโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักของทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งเช้านี้จะมาถ่ายทำลักษณะเป็นก่อนนะครับ ก่อนทำก่อนที่ทางการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่จะมีงบประมาณมาทำการขุดแล้วก็ปรับพื้นที่ตรงนี้ในโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นลักษณะโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งผมได้ถ่ายทำให้ดูก่อนนะครับ เป็นลักษณะก่อนทำนะครับ เดี๋ยวหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวสักครู่วันนี้เราจะมีกิจกรรมในการช่วยเอามือนะครับ ในการปรับพื้นที่ก่อนที่จะมีการปรับในโครงสร้างพื้นฐานในการขุดนะครับ ซึ่งทางการจะให้ผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าผู้รับเหมาได้เข้ามาขุดนะครับ ในสถานที่ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นพื้นที่ของครัวเรือนต้นแบบนะครับ ในซึ่งพิกัดอยู่ที่ตำบลบ่อสวกนะครับ อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่เป็นสภาพพื้นที่โดยรวมนะครับของเกษตรกรนะครับ ที่เป็นครัวเรือนที่สมัครเข้าโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับ นี่คือเป็นภาพรวมของพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามนะครับพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะดูจากสภาพนะครับ ซึ่งในไร่หรือว่าในสวนแห่งนี้สถานที่แห่งนี้นะครับ มีต้นไม้สูงเป็นไม้ป่านะครับนะอันนี้ก็เป็นสระเก่านะครับที่ครัวเรือนเกษตรกรของเราเนี่ยให้ทางการมาขุดให้น่าจะเป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่มาทำการแก้ไขภัยแล้งให้ แต่ก็ไม่มีน้ำนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะตอนนี้คือเป็นภาพรวมๆนะครับ เป็นพื้นที่ซึ่งผมจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนะครับ เป็นป้ายของโครงการเก็บน้ำขนาดเล็กเพื่อการเกษตรผสมผสานนะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนะฮะพื้นนี้เป็นภาพรวม สวยมากเลยนะครับ ต้นไม้ ป่าน่าจะเป็นต้นประดู่นะครับ ขณะนี้น่าจะมีอายุประมาณไม่น้อยกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะครับ อาจจะถึง สามสิบ ปีก็เป็นได้นะครับ ขนาด รอบลำต้น ถือว่าเป็น ไม้ที่มีความสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ป่า ซึ่งเป็นไม้สูงนะครับ ตรงนี้ เป็นไม้ประดู่ สวยมากทีเดียวนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ ในตรงนี้ ขนาดรอบลำต้น ถ้าได้ใช้ไม้ถ้าตัดมาก็ น่าจะเป็นหน้าสิบสองหรือว่าหน้าสิบ สี่ยังได้เลยนะครับท่านผู้ชม สวยมากทีเดียวนะครับ กว่าจะได้ต้นขนาดนี้นะครับ ต้องใช้เวลา
โยตัวนอกแล้วก็เจ้าของโคกน้อง น้องแมมอาทิพันธ์วันนั้นจำซับกัน <laughs> น้องแมมกับคุณสามีเปิ้นนอเจ้า วันนี้ถือเป็นการกิจกรรมในส่วนของการปฏิบัติงานของเฮาเนาะเจ้าเนาะอ่าเฮาว่ากิจกรรมเอามื้อสามัคคีระดับอำเภอประจำเดือนกุมภาพันธ์นะเจ้าเดือนหน้าก็วางแผนกันแต่ละทีมไปวันนี้ในส่วนของทีมของตำบลบ่อสวกก็คัดเลือกของพื้นที่เป้าหมายของน้องแมมอธิพันธ์เนี่ยเป็นพื้นที่เป้าหมายโครงการนะเจ้า ซึ่งกิจกรรมการเอามื้อสามัคคีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่เขาได้กำหนดให้มีกิจกรรมในส่วนนี้ก็คือเขาจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะเจ้าเนาะแลกเปลี่ยนกิจกรรมแล้วก็แลกเปลี่ยนในเรื่องของการเรียนรู้ในในกิจกรรมพื้นที่จริงๆแล้วพื้นที่แต่ๆเนี่ยเขาจะต้องมีกิจกรรมตามฐานต่างๆแต่ในขณะเนี่ยโครงการยังไม่ได้เริ่มดำเนินการเขาก็สามารถทำได้ในในพื้นที่ของเจ้าของโคกเปิ้นเนี่ยนะเจ้า โดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยสิ่งแรกที่ยังบ่มีฐานการเรียนรู้สักอย่างคือเขาควรจะดำเนินการในส่วนของการปรับปรุงเนาะพื้นที่เนาะเขาฮ้องว่าการปรับภูมิทัศน์การเตรียมความพร้อมของพื้นที่ บริเวณที่เขาเจอใจพื้นที่ที่เจ้าของโคกเปิ้นบอกว่าเปิ้นใจพื้นที่ตรงเนี้ยสำหรับการทำฐานเรียนรู้ในพื้นที่จำนวนหนึ่งไร่ เขาก็มาดูว่าในพื้นที่เนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องมีในเรื่องของฐานการเรียนรู้ก็คือหนึ่งจะต้องมีจุด จุดที่เขาจะได้มายืนอู้กันมานั่งอู้กันห้องว่าจุดเรียนรู้เนี่ยมันจะต้องมี เนาะอย่างน้อยก็มีตีนั่งตีพักหรือทำจุดไว้สักจุดหนึ่งเตรียมพร้อมสำหรับเวลาเราดำเนินการเสร็จเนี่ยเราต้องมีจุดนี้สำหรับเป็นพื้นที่ของของโคกเปิ้นจะได้มีกิจกรรมให้อันนี้ก็คือวันนี้เรามาเตรียมนะแต่กิจกรรมในส่วนของการทำฐานเรียนรู้ต่างๆการทำปุ๋ยหมักก็อย่างต่างๆเนี่ยคือ วันนี้ยังอาจจะบ่พร้อมเตือเขายังบ่มีแปลงอย่างต่างๆเนาะวันนี้เขาก็จะถือว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับ ปรับบริเวณปรับพื้นที่ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมของเขา นะเจ้าเนาะอ่าเดี๋ยวจะมีฐานอย่างพองนี่เดี๋ยวให้น้องเปิ่นบอกว่าจะมีงานสักกี่อย่าง อ่ะอ่า
ค่ะ
ลองกัน
งานนี่เนาะงานครั้งแรก เพราะว่าเขาจะเขาจะใช้พื้นที่ในบริเวณโซนเนี้ยนะคะหนึ่งไร่ มันจะมีอ่าเขาจะเป็นลื้อคือเขาจะ พยายามจัดตรงนี้คือมันเป็นพื้นที่
โล่ง
โล่ง
โล่งจะได้เห็นชัด
สำหรับว่ามันจะได้มองมองชัดนะคะ มองภาพชัดว่าเขาจะแยกอย่างห้องนี้ค่ะ ตอนแรกวางโครงการเอ้ยโครงการตรงนั้นก็คือจะเป็นสระเนาะ
อ่าซะอยู่ตรงตรงนั้นอ่า
ข้างหน้าก็เลยอยากจะรื้อสองสองมองนั่นนะคะ ของต้นโพนั่นน่ะ ออกเลยค่ะ
อ่า
ก็คงจะใจเลื่อยไฟฟ้าเพียงแต่แค่ขอแรง ช่วยกันขนไม้เอามาเอามากองไว้รวมไว้เพื่อเอาไว้ พอจะใจได้
เป่าทานได้
ค่ะแปลงสะพานแปลงขอบสะพานแปลงราวสะพานอะไรอย่างมันจะใจได้อยู่
อ่าอ่าใช้อย่างอื่นได้
แล้วก็จะมันจะมีไม้อยู่มองนั่นอยู่จุดหนึ่งค่ะมันมันโดนหญ้าทับถมอยู่ละมันเป็นไม้เนื้อแข็ง มันสามารถจะเอามาตกแต่งอย่างอันนี้ได้ก็เลยว่าอยากจะขอแรงช่วยกัน ย้ายขึ้นมาแล้วก็มากองไว้เป็นจุดของมัน แล้วก็จะรื้อผามตรงนั้นออกผามงัวนะคะเนาะ แล้วก็เตรียมตัดต้นไม้พวกเนี้ยค่ะ รอบนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการถมซ่าเนาะก็จะใจพื้นที่เปล่าตรงเนี้ยจะเป็นโคกอีค่ะ ก็จะใจต้นไม้พวกเนี้ยเอาเอามาใจประโยชน์ต่อไปในอนาคต น่าจะได้ใจเยอะอยู่ไม้เนี่ยนะคะ เพราะแผนจะทำหลายอย่างอยู่
อืม
กับ
การก็คือเท่าที่
ลัก
ก็คืองานตัดแต่ง
ฟังดูก็คือจะมีสามจุดหลักๆสามจุดหลักๆก็จะได้แบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆที่เหมาะกับงาน
เจ้า ค่ะ
ก็
ถ้าถ้าแล้วก็ค่อยมาช่วยกันทำกัน
โอเค เจ้า
แบ่งแบ่งงานให้อันนั่นกันเนาะเพราะว่ามันเฮามาไม่ยิงหลายนะเจ้า
อันดับแรกตัดก่อน ตัดเสร็จแล้วขนเนาะ
น้องๆผู้หญิงหลายก็
มีงานหนักก็คือขนไม้ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผู้ชาย
ไม่เนื้อ
บอลอันดับหนึ่งนำทีม
ดูพี่อยากจะฝากเรื่องความปลอดภัยตัวเนาะ ต้องต้องดูแลนะเรื่องความปลอดภัยนี่จริงๆแล้วอยากจะประเด็นเน้นสำคัญที่สุดนะเจ้าถ้าจะได้ถ้ามันยากเกินไปเขาก็ขอพักไว้ก่อนเนาะเพราะว่าในส่วนตัวเนี้ยเขาก็ดูแลน้องๆเนี่ยคือทักษะหรืออย่างในเรื่องงานงานนักๆที่จะมีนะเจ้าก็จะถนัดเป็นลักษณะครูพาทำมากกว่าเนาะอันนี้ก็คือเขาก็มาถึงตอนนี้เขาก็พยายามเอาช่วยกันเอาตอนที่เขาทำได้เนาะ
ได้ค่ะ เจ้า ได้ได้
อันไหนที่มันนักเกินบ่ไหวเกินกำลังเขาก็เอาไว้ให้ก่อนเดี๋ยวหาเครื่องจักรเครื่องยนต์มามาช่วยเอานะเจ้า อันนี้ที่เขาจะทำวันนี้นะเจ้าอ่าเขาก็จะเริ่มนี่จนถึงจนจนกระบวนการแรกเสร็จเนาะแล้วก็มาตอนกินข้าวตัวกันแล้วก็จนกระบวนการแรกเสร็จก็คงบ่เหมือนกันไปเนาะ
ค่ะ
อ่าใจใจเวลานะเจ้า
น้อง
กะ
แม่หญิงนี่อาจจะเป็นประเภทนี่ก็ได้ค่ะเก็บกิ่งไม้ต้นไม้กองกองกองไว้ก็ได้เอางานง่ายๆงานเบาๆ
อ่า สุ่มๆไว้เจอกัน งานเบาๆเนาะแล้ว
มุกที่ ทำได้ไหม
วัน
นี่แหละไปวิ่งข้ามาตอนนี้เลย รีบหนึ่งแป๊บ
ในนามของเจ้าของโคกหนองนานะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมในการขุดโคก
นะครับวันนี้วันนี้ที่เขาเอามาเอามือเอามื้อสามัคคีกันนะครับเนาะแผนหลักๆที่เขาทำก็คือปรับปรับภูมิทัศน์ปรับพื้นที่ก่อนนะครับ แต่มีงานหลักๆอยู่สามจุด นะครับก็คือก็คือเรื่องของการจัดเก็บไม้ที่เขาได้ตัดไปบางส่วนนะครับเนาะครับ ต้นไม้ที่มันที่มันขวางทางที่เขากำลังวางแผนจะทำสระอยู่สองจุดนะครับก็คือจุดบนกับจุดลุ่ม นะครับก็เบื้องต้นวันนี้เอามาก็ได้วาง layout ไว้คร่าวๆแล้วนะครับว่าจะมีสระอยู่สองจุดมีของไส้ไก่แล้วก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีแสงอยู่ตลอดทั้งวันก็จะเป็นพื้นที่ที่สำหรับปลูกนา นะครับเนาะ ครับทางซ่านี้ส่วนส่วนซ่าที่ซ่าที่มีอยู่นี่อาจจะต้องบ่ได้ใจงานก็คงจะต้องเป็นลักษณะของการเอาแมคโครมาถม นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะจะกินพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งไร่สามงานเอ้ยหนึ่งหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับก็คิดว่าคงจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์แต่ก็หวังว่าทางน้องๆทีมงานที่จะเข้ามาช่วยเขาเนี่ยก็จะอาจจะได้มาช่วยกันออกแบบ นะครับนอกจากออกแบบช่วยกันคิดดีไซน์เพราะว่ามันควรที่จะปรับจะได้ให้มันเหมาะสมแต่อยู่ในบริบทของสัดส่วนหนึ่งต่อสองที่เขาที่เขาอู้กันไว้ นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาช่วยกัน สถานที่อาจจะบอกเอื้อมน้อยสักต่อแดนะครับเนาะเพราะว่าห้องน้องห้องน้ำก็ยังไม่ได้ปรับเตี่ยเพราะว่ามันกำลังหามาแค่ถางมาใหม่ ขอเวลาสักสักระยะหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วได้จะได้หันจะว่ากันทำกำหนึ่ง นะครับ ครับผม
ขอบคุณข้างนี้เนาะ
เจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณหลายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ